สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChanonPodcast ครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ประเทศที่กำลังสู้รบในสงคราม สองด้านพร้อมๆกัน ด้านหนึ่งเนี่ยคือการต่อสู้กับศัตรูที่รุกรานจากภายนอก อันนี้เป็นภาพที่เราเห็นกันชัดๆ ตามข่าวเลย แต่อีกด้านหนึ่งคือสงครามที่ซับซ้อนกว่านั้นมากครับ เป็นการต่อสู้จากข้างในตัวเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ในยูเครนที่กำลังเผชิญกับวิกฤตซ้อนวิกฤตแบบนี้พอดีเลยครับ ด้านหนึ่งคือการรบที่ดุเดือดมากเพื่อรักษาเมืองยุทธศาสตร์อย่าง Pokrovsk ทางตะวันออก และอีกด้าน ที่เกิดขึ้นพร้อมกันก็คือเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการทุจริตครั้งใหญ่ ที่กำลังเขย่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้อย่างรุนแรงเลย วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันครับว่าวิกฤตทั้งสองนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไง และมันจะส่งผลต่ออนาคตของยูเครนและความช่วยเหลือจากนานาชาติได้ยังไงบ้าง เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่สมรภูมิภายในกันก่อนเลย เรื่องนี้เปิดมาด้วยข่าวที่เรียกว่าน่าตกใจพอสมควร คือการลาออกพร้อมกันของรัฐมนตรียุติธรรม แล้วก็รัฐมนตรีพลังงานของยูเครน แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะสิ่งที่ตามมาคือการล้างบางครั้งใหญ่ ในบริษัทพลังงานนิวเคลียร์ของรัฐ ที่ชื่อว่า Energoatom มีการปลดเจ้าหน้าที่ระดับสูงแบบเรียกว่ายกแผงเลย ตั้งแต่รองประธาน หัวหน้าฝ่ายการเงิน ฝ่ายกฎหมายไปจนถึงฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีที่ปรึกษาของประธานบริษัทด้วย
ใช่ครับ คือนี่มันไม่ใช่การปรับตำแหน่งแบบธรรมดาแล้ว แต่มันเป็นสัญญาณว่ามีปัญหาใหญ่มากๆอยู่ข้างใน
ใช่เลยค่ะ แล้วต้องบอกว่า Energoatom นี่ไม่ใช่บริษัทธรรมดาธรรมดานะคะ องค์กรนี้คือผู้ดูแลโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั้งหมดของประเทศเลย ก็เปรียบเสมือนหัวใจของความมั่นคงทางพลังงานของยูเครนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการทุจริตในองค์กรระดับนี้จึงเป็นเรื่องที่ อันตรายอย่างยิ่งยวดเลย แล้วที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ timing ของมันค่ะ คือเหตุการณ์นี้มันแดงขึ้นมาในช่วงเวลาที่ภาคพลังงานของยูเครน เพิ่งจะได้รับเงินช่วยเหลือมหาศาลจากนานาชาติ
อ๋อ ครับ
เพื่อเอาไปซ่อมแซมโรงไฟฟ้าที่เสียหายจากการโจมตีของรัสเซีย มันเลยกลายเป็นคำถามใหญ่ในสายตาของพันธมิตรที่ให้เงินสนับสนุนว่า เงินที่ให้ไปมันถูกใช้อย่างโปร่งใสจริงหรือเปล่า
พอลงลึกไปในรายละเอียดของการสืบสวนนี่ ยิ่งเห็นเลยครับว่า เรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่เราคิดไว้มาก เขาบอกว่าการสืบสวนนี้ใช้เวลาถึง 15 เดือน
15 เดือนเลยเหรอคะ
ครับ แล้วมีการดักฟังโทรศัพท์รวมๆกันแล้ว นานกว่า 1,000 ชั่วโมงเลยทีเดียว
1,000 ชั่วโมง โห ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะ มันบอกว่านี่ไม่ใช่การทุจริตแบบผิวเผิน หรือแค่ใครคนใดคนหนึ่งแอบทำ แต่ว่ามันเป็นเครือข่ายที่วางแผนมาอย่างเป็นระบบ แล้วก็ฝังรากลึกมานานพอสมควรเลยค่ะ
ครับผม
การจะแกะรอยได้ขนาดนี้แสดงว่ามันต้องซับซ้อนมากจริง ๆ แล้วความเสียหายเขาประเมินไว้ที่เท่าไหร่คะ
ตัวเลขความเสียหายจากโครงการรับสินบนนี้ ประเมินไว้ที่ราวๆ100 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
โอ้โห
ตอนนี้มีผู้ถูกควบคุมตัวไปแล้ว 5 คน แล้วก็มีผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอีก 7 คน แต่จุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้ และเป็นประเด็นที่สื่อต่างชาติให้ความสนใจมากๆ ก็คือตัวตนของผู้ที่ถูกระบุว่าผู้บงการครับ
ค่ะ
เขาคือทิมเมอร์ มินดิช ซึ่งเป็นเจ้าของร่วมในบริษัทสื่อควันต้อ 95
บริษัทเดียวกับของประธานาธิบดีเซเลนสกี้เองนั่นเหรอคะ
ใช่เลยครับ บริษัทเดียวกันเลย แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยครับว่าเขาอยู่ที่ไหน
นี่แหละค่ะคือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนแล้วก็เปราะบางทางการเมืองอย่างยิ่ง เพราะมันโยงไปถึงคนใกล้ชิดของผู้นำประเทศโดยตรงเลย มันก็เลยทำให้เกิดคำถามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลรู้เห็นเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
อืมครับ
แล้วมันก็ดันไปสะกิดแผลเก่าเมื่อช่วงฤดูร้อนปีที่แล้ว ที่รัฐบาลเซเลนสกี้เคยพยายามจะผ่านกฎหมาย เพื่อลดอำนาจของหน่วยงานตรวจสอบการทุจริตอิสระ
อ๋อ เรื่องนั้น
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องถอยกลับไปหลังเจอกระแสต่อต้านอย่างหนักจากประชาชน แล้วก็แรงกดดันจากสหภาพยุโรป
เท่ากับว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่คดีทุจริตธรรมดาธรรมดา แต่มันกลายเป็นบททดสอบครั้งสำคัญต่อคำมั่นสัญญาเรื่องการปฏิรูปประเทศของเซเลนสกี้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นบททดสอบความน่าเชื่อถือโดยตรงเลย เพราะว่าการปฏิรูปและการปราบคอร์รัปชันเนี่ยเป็นเงื่อนไขหลักที่ผูกติดอยู่กับความช่วยเหลือทางการเงินและการทหารจากตะวันตก
ครับ แล้วก็ยังรวมถึงเส้นทางการเข้าเป็นสมาชิก EU ของยูเครนด้วย
สิ่งที่น่าสนใจในอีกมุมหนึ่งก็คือ บางทีสงครามครั้งนี้อาจจะเป็นตัวเร่งให้เกิดการผ่าตัดใหญ่ก็ได้นะคะ
อืม น่าสนใจครับ
การที่นานาชาติจับตามองอย่างใกล้ชิด และเงินช่วยเหลือทุกดอลลาร์มีความสำคัญ มันก็เหมือนเป็นสปอตไลท์ดวงใหญ่ที่ส่องเข้าไปในมุมมืดทำให้การทุจริตที่เคยซุกอยู่ใต้พรมเนี่ยถูกลากออกมาจัดการ
แม้ว่ามันจะเจ็บปวดก็ตาม
ใช่ค่ะ แม้มันจะเจ็บปวดและน่าอับอายในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังอ่อนแอก็ตามค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ เหมือนกับว่าวิกฤตจากภายนอกกำลังบีบให้ต้องจัดการกับวิกฤตภายในให้เด็ดขาด ซึ่งในขณะที่เรื่องวุ่นๆในเมืองหลวงกำลังดำเนินไป ที่แนวหน้าซึ่งห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร สถานการณ์ก็กำลังตึงเครียดไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะที่เมือง Pokrovsk ในแคว้นโดเนสเกอร์คลับ ตอนนี้ที่นั่นแทบจะเป็นสมรภูมิแตกหักไปแล้ว มีการสู้รบกันตามท้องถนน ทหารยูเครนกำลังเสี่ยงที่จะถูกกองทัพรัสเซียโอบล้อมจากหลายทิศทาง
ค่ะ สถานการณ์มันวิกฤตถึงขนาดที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกโอเล็กซานเดอร์ซิลสกี้ต้องลงพื้นที่ไปบัญชาการรบด้วยตัวเองเลย การที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดต้องลงไปที่นั่นเอง เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าสถานการณ์ที่ Pokrovsk เข้าขั้นวิกฤตแล้วจริง ๆ ค่ะ ในทางยุทธศาสตร์แล้วเมืองนี้คือชุมทางรถไฟที่สำคัญมาก เป็นเหมือนประตูสู่เมืองใหญ่ที่เหลืออยู่ของแคว้นโดเนสก์ที่ยูเครนยังควบคุมไว้ได้
ถ้าเสียไปนี่คือเรื่องใหญ่เลยอะ
เรื่องใหญ่มากค่ะ ถ้าเสีย Pokrovsk ไป แนวรบทั้งหมดทางตะวันออกอาจจะพังทลายลงได้เลย แล้วคำว่าการถูกโอบล้อมที่เราได้ยินกันบ่อยๆ มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะคะ
ครับ มันหมายความว่ายังไงครับ
มันหมายถึงทหารยูเครนที่อยู่ในเมืองจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์ กระสุนหมดก็ไม่มีมาเติม เสบียงอาหารไม่มี ยาไม่มี คนเจ็บหนักก็ลำเลียงออกมาไม่ได้ มันคือฝันร้ายที่สุดของทหารในสนามรบเลยค่ะ
แล้วเป้าหมายของนายพลซิสกีนี่ที่ลงไปในพื้นที่ตอนนี้คืออะไรครับ คือการสั่งถอยทัพหรือว่ายังไง
จากแถลงการณ์ของเขานะคะ เป้าหมายคือการสู้ต่อค่ะ เขาต้องการจะยึดพื้นที่บางส่วนของเมืองที่เสียไปกลับคืนมาให้ได้ และที่สำคัญที่สุดคือการรักษาและเปิดเส้นทางส่งกำลังบำรุงและลำเลียงผู้บาดเจ็บให้ได้
อ๋อที่เรียกว่าถนนแห่งชีวิต
ใช่ค่ะ Road of Life นั่นแหละค่ะ เขาพยายามสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารและประชาชน โดยกล่าวอย่างหนักแน่นว่า ยังไม่มีประเด็นเรื่องการควบคุมเมือง Pokrovsk โดยรัสเซีย หรือการโอบล้อมกองกำลังป้องกันของยูเครนในพื้นที่ปฏิบัติการ
แต่คำพูดแบบนี้มันเป็นการพูดเพื่อปลุกใจหรือว่าสถานการณ์มันยังไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นจริง ๆ ครับ
ดิฉันคิดว่าเป็นทั้งสองอย่างนะคะ ในฐานะผู้นำเขาต้องพูดเพื่อรักษาขวัญกำลังใจ และแสดงความไม่ยอมแพ้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว แรงกดดันมหาศาลจากกองทัพรัสเซียที่มีทั้งกำลังพลและอาวุธมากกว่า มันทำให้สถานการณ์ของยูเครนที่นั่นเปราะบางอย่างยิ่ง
อืม ครับ
คำพูดของเขาสะท้อนความมุ่งมั่นของยูเครนที่จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบอย่างหนักก็ตาม
เอาละครับ ตอนนี้เราเห็นภาพทั้งสองด้านค่อนข้างชัดเจนแล้ว ด้านหนึ่งคือเรื่องอื้อฉาวคอร์รัปชันที่กำลังสั่นคลอนความเชื่อมั่นในเมืองหลวง อีกด้านคือการสู้รบที่ดุเดือดและอาจจะชี้เป็นชี้ตายที่แนวหน้า คำถามสำคัญก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันอย่างไร เรื่องราวในห้องแอร์ที่เคียฟมันจะส่งผลไปถึงทหารที่กำลังสู้ตายอยู่ในสนามเพลาะที่ Pokrovsk ได้ยังไง
นี่คือจุดที่น่าสนใจและย้อนแย้งที่สุดของสถานการณ์นี้เลยค่ะ
ยังไงครับ
เพราะในขณะที่ยูเครนกำลังเผชิญกับข่าวฉาวที่อาจทำลายความไว้วางใจจากพันธมิตรอย่างรุนแรง สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามเลยสหภาพยุโรปเพิ่งจะประกาศเพิ่มการสนับสนุนทางการเงินครั้งใหญ่ให้กับยูเครน
เอาเหรอครับ
ค่ะ ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเออร์ซูลา ฟอนเดเลเยนเพิ่งประกาศอนุมัติเงินกู้ก้อนใหม่อีก 6,000 ล้านยูโร พร้อมกับให้คำมั่นว่าจะดูแลความต้องการทางการเงินของยูเครนไปอีก 2 ปีข้างหน้า เธอยังส่งสารที่แข็งกร้าวไปถึงประธานาธิบดีปูตินด้วยนะคะว่า ปูตินคิดว่าเขาจะสามารถเอาชนะเราได้ แต่นี่คือการคำนวณที่ผิดพลาดอย่างชัดเจน
แต่แบบนี้มันไม่เสี่ยงเหรอครับ การที่ EU ยังคงอัดฉีดเงินเข้าไปมหาศาล ทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่ามีปัญหาคอร์รัปชันใหญ่ขนาดนี้ มันจะไม่เป็นการส่งสัญญาณผิดๆหรือเปล่าครับว่า แบบไม่เป็นไรเราให้เงินคุณสู้กับรัสเซีย ส่วนเรื่องในบ้านจะจัดการหรือไม่ก็อีกเรื่อง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือหัวใจของความขัดแย้งเชิงนโยบายในตอนนี้เลย การตัดสินใจของ EU สะท้อนให้เห็นว่า เป้าหมายทางภูมิรัฐศาสตร์ในการหยุดยั้งรัสเซียนั้น มีความสำคัญเหนือกว่าความกังวลเรื่องการทุจริตภายในของยูเครนในระยะสั้น
คือมองภาพใหญ่กว่า
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆ คือ พวกเขามองว่าการปล่อยให้ยูเครนแพ้สงครามเพราะขาดเงินทุน จะเป็นหายนะที่ใหญ่หลวงกว่าความเสี่ยงที่เงินบางส่วนจะรั่วไหล แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่สนใจเรื่องคอร์รัปชันนะคะ
ครับ
ในทางกลับกันเป็นไปได้สูงมากว่าเงินช่วยเหลือในอนาคตจะมาพร้อมกับเงื่อนไขและกลไกการตรวจสอบที่เข้มงวดขึ้นแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ความเชื่อมโยงมันอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ การรบที่ Pokrovsk ต้องการกระสุนปืนใหญ่และโดรนอย่างเร่งด่วน ซึ่งต้องใช้เงินซื้อ
ไอ้เงินนั้นก็มาจากพันธมิตร
ถูกต้องค่ะ แต่ผู้ที่ให้เงินก็ต้องการความมั่นใจว่าเงินทุกยูโร ทุกดอลลาร์ที่ส่งไป จะถูกเปลี่ยนเป็นอาวุธที่แนวหน้าจริง ๆ ไม่ใช่หายไปกับเครือข่ายทุจริตในเมืองหลวง
เท่ากับว่าชัยชนะในสนามรบกับชัยชนะในการปราบคอร์รัปชันมันกลายเป็นเรื่องเดียวกันไปแล้ว แยกออกจากกันไม่ได้เลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือชะตากรรมที่ผูกติดกันอย่างสมบูรณ์ ทหารที่ Pokrovsk จะสู้ต่อไปได้ก็ต่อเมื่อมีอาวุธและยุทโธปกรณ์เพียงพอ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นจะมาได้ก็ต่อเมื่อพันธมิตรนานาชาติยังคงเชื่อมั่นและสนับสนุนยูเครน
และความเชื่อมั่นนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของรัฐบาลเซเลนสกี้ที่จะแสดงให้โลกเห็นว่าพวกเขากำลังต่อสู้กับการทุจริตอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่ลมปาก
ใช่ค่ะ การล้างบางที่ Energoatom อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เจ็บปวด แต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อเรียกความเชื่อมั่นนั้นกลับคืนมา
มันจึงเป็นสถานการณ์ที่เปราะบางและก็ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับยูเครนจริง ๆ ครับ พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของประเทศในสนามรบ และในเวลาเดียวกันก็กำลังต่อสู้เพื่อกอบกู้ความเชื่อมั่นของรัฐบาลในเมืองหลวง ซึ่งผลลัพธ์ของสงครามทั้งสองด้านนี้ จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของชาติอย่างแท้จริง และนี่ก็คือคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันครับ ในขณะที่พันธมิตรนานาชาติให้คำมั่นด้วยเงินหลายพันล้านเพื่อรับประกันอนาคตของยูเครน ภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดต่ออนาคตนั้น อาจจะไม่ใช่กองทัพรถถังของศัตรูที่อยู่หน้าประตู แต่เป็นการกัดกร่อนความไว้วางใจจากภายในตัวเอง คำถามก็คือ ประเทศชาติจะสามารถต่อสู้ในสงครามเพื่อปกป้องอุดมการณ์ประชาธิปไตยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไปพร้อมๆ กับการต่อสู้กับเงาของทุจริตที่ฝังรากลึกในอดีตของตนเองได้จริงหรือไม่ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน และขอเชิญชวนให้กดติดตามช่อง ChanonPodcast ครับ